อ่า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ รจนาพาทัวร์ค่ะ
ยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยครับผม
ใช่
เล็กเกษตรมือใหม่และก็
ธนกิจหรือ น้องภูมิ
น้องภูมิอ่าวันนี้เรามาจริงๆแล้วเรามาตั้งแต่วันที่สิบสามแล้ว เรามาเที่ยวกันอ่าเรามาเที่ยวกันนะ
ตั้งแต่สงกรานต์
รจนาพาทัวร์นะครับเมื่อวานก็ได้ไป อ่าไปทำอะไรนะ ไปดำดูปลา
ว้า
เนาะดำดูปลา นะครับ
ผมไปเจอ แพลงก์ตอนด้วยครับ
โอ้ เป็นไงมั่งแล้วเจออะไรมาบ้าง
ไม่ได้เจออะไรมากเท่าไหร่ แต่วันนี้
เจอเยอะแยะปลาใต้ทะเล แล้วเขาบอกมีฉลามวาฬด้วย
ฟองน้ำ ฮะ ฉลาม
อ่าแต่เราไม่เห็นเพราะว่าเขาอยู่ข้างนอกเขาไปดำดูกัน นะครับ
ถ้าเกิดคนถามว่าหมายถึงอะไรเขา ก็คือมันเป็นแค่คน
อืม
โอเค
อ่ะแล้ววันนี้เราจะกลับแล้วเราก็เลยมาดูนะครับวิถีชีวิตของชาวประมงนะวันนี้เขากำลังจะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
เอ่อ อะไรกับปู
จับปูม้าจับปูม้า
จับปูม้า
อ่า ดูสิทำอะไรกัน
เอาให้เหลือท้องแล้ว
นี่ไงปูม้าตัวใหญ่
น้องภูมิเนี่ยอะน้องภูมิน้องภูมิโชว์หน่อยดิ น้องภูมิโชว์หน่อยดิ
ไม่กล้าจับ
เอาไปจับนู่นดูน้องจับดิเห็นปะดูน้องจับดิ
<laughs> ไม่กล้าจับ
น้ำมันเบบี
โอ้ยเจ็บเจ็บปวด
โอ้ยโอ้ยหนีบหนีบหนีบ
อ่ะ เจ็บปวด
หนีบปูเลย ปูหนีบเลย
นี่ครับก็กำลังเลือก โอ้
ยังมีชีวิตไหม
อันนี้เราก็จะเอาไป
เนี่ยเอาอมเอามาเล่นเขี่ย
ไหนลูก
โอ้ได้มาเยอะแยะเลยนะครับ
แล้วก็อันนี้เขี่ยเหรอ
ได้มาเยอะแยะเลยนี่เขายังเลือกไม่เสร็จนะครับเยอะแยะเลย
เขี่ยปู ดูตัวนี้ดิ
นะครับ
เขี่ยปู
เฮ้ยนั่น
สงสัย
จริงๆเรามาเรามาพักที่นี่เท่าไหร่ครับกี่วันกี่คืนครับ
สามวัน
โอ้ไม่ต้องใช้นิ้วหรอกลูก
นี่นี่จับจับไม้
<laughs> อ่า สามวันสองคืน
ไว้นี้ไว้เหรอคะทำไง
นะวันนี้วันสุดท้ายเราจะกลับแล้ว
ไว้ไว้ไว้
นะครับก็มีความสนุกสนานมากมายเลยขอบคุณสำหรับรจนาพาทัวร์นะครับที่
อ๋อไว้เขี่ยปูงี้เหรอคะ งี้ใช่ไหมงี้ใช่ไหม
เอื้อเฟื้อสถานที่เราได้พักผ่อนกันนะครับแล้วก็ได้เดินเที่ยวได้เที่ยวชม
สงสัยวัน
แหมน่าเสียดายที่เราไม่ได้
อ่ะน้องพีก็ถือไว้ไว้เขี่ยปูลูก
อะไรนะเราไม่ได้เก็บภาพเนาะในการดำดูอ่าปะการังดำดูปลานะครับอยู่ที่จังหวัดชุมพร อำเภอปะทิวตำบลปากคลองนู่นนะครับก็วิวทิวทัศน์ดีมากเลยนะครับเมื่อวานเราไปมาสองเกาะเขาเรียกอะไรนะเกาะล้านไก่กับเกาะล้านเป็ดนะ นะครับ เสียดายเนาะเราไม่ได้เก็บภาพสวยๆมา
ยกเว้นที่เขาเล่นเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้
คิดว่า อืม ปีหน้าปีหน้า ปีหน้า เราว่าเราจะต้องไปเก็บภาพ สวยๆนะครับ ที่ท้องทะเลนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะมานะครับ ก็มานะครับ อ่าพิกัดอยู่ที่อำเภอปะทิวนะครับอำเภอปะทิว โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ พี่ติ๋ว พี่สาวใจดีของเรานะครับ ก็ จัดการอาหารอร่อยมากนะ อาหารทะเลอร่อยอร่อย นะครับ ขอบคุณครับ